สวัสดีครับทุกคน ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่ผมเดินทางและทำกับมันมาทั้งหมด 2 ปี ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นช่องอื่นก็คงจะโตไปไกลแล้ว แต่บอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่ผมมียอด subscribe 1,000 แล้ว ว้าวว้าวก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ subscribe ทาง YouTube และ Facebook ถ้าไม่ได้ทุกคนต้องบอกเลยว่าวันนี้มาไม่ถึงแน่นอน ขอบคุณทุกคนจริง ๆ นะครับ จากใจเลย แล้วบอกเลยว่าต่อไปนี้ผมจะทำคลิปให้ออกมาดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นไปเรื่อยๆอะแหละ ขอให้ทุกคนอย่าเพิ่งทิ้งผมไป และอย่าลืมช่อง The Harem ช่องนี้ด้วยใครอยากให้ผมทำคลิปลั่นๆ หรือว่าแกล้งๆอะไรก็บอกผมด้วยนะ พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะ อย่าลืมนะทุกๆคนขอบคุณมากจากใจ หลังจากนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีจ้า และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเพื่อนทุกๆคนนะ ที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาถึงตอนนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆ